นี่วันนี้เราก็มีคนช่วยครับวันนี้ นี่ก็อยู่กับ MU นะครับ 4902 นะครับ วันนี้เหมือนจะสบายนะวันนี้ วันนี้เราถ่ายมุมสูงนะ มุมสูงมากเลย ว้าว เป็นได้ เป็นได้ นี่ครับ บนต้นไม้ครับ นู่น นู่นครับ นู่น บรรยากาศนะ ไถก็จะประมาณนี้ครับ ไถเตรียมหว่านนะครับ เตรียมหว่าน ตรงไหมครับ เนี่ย ก็มันก็มีเอียงนิดหนึ่งเนาะ มันก็อย่างว่าแหละ มันก็มีบิดนิดนึง เอ้ย มอไซค์ เสียงเทอร์โบหวานแหววครับ เสียงเทอร์โบนี่หวานแหววมากเลย ก็ที่เมื่อกี้ที่ยกผานไม่ขึ้นครับ รู้สาเหตุแล้วครับ ตัวข้างในหัก เพราะว่าผานตัวนี้หนักมาก หมดไปหลักหมื่นอยู่ครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ของใช้งานเนาะ ถ้าของไหนไม่เสียก็ซื้อมาแล้วก็จอดไว้ครับ ไม่มีเสียนะครับ จอดไว้เฉยๆ ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องอะไรนะครับ เอาอยู่ข้างบนนี่เลยครับ โอ้ ก็นี่ก็เกือบเที่ยงแล้ว ก็ให้น้องให้หลานไปซื้อข้าว ก็ที่ผมทำผานมาก็ทำผานหน้ามาก็ดีนะครับ ดู แต่เสียอย่างเดียวเวลาพอเราดันไปปุ๊บมันจะอุ้ม มันจะติดดินเห็นไหม เนี่ย ดินมันจะติด มันไม่ลง เพราะว่ามันเป็นโค้ง มันเป็นโค้งนะครับ เนี่ยมันเป็นโค้งแบบเนี้ย มันอุ้มไว้เห็นไหม ดินข้างหน้ามันก็เลยไม่ลง เห็นไหม มันเลยไม่ลงเห็นไหม ต้องเขย่าเขย่า ตัวนี้กองก็ ใครอยากได้นะครับ ผมส่งไปให้เลยเนี่ยใครอยากได้เนี่ย <laughs> เป็นรถเทอร์โบนะครับ ก็ ผมจะเปลี่ยนใหม่ครับจะเปลี่ยนเทอร์โบใหม่แต่เทอร์โบที่ไม่ได้เป็นไรนะ เทอร์โบนี้ไม่ได้เป็นไร ใครมี MU49 สนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยครับ ยกไปทั้งชุดนี้เลยนี่ชุดกรองนี่เลยเนี่ย <laughs> ยกไปทั้งชุดกรองนี่เลย ก็เหยียบรอบเบาๆนะนี่ก็ไถเกียร์2นะครับ ตั้งผานก็ ผมใช้ รูหลังนะครับ ใช้รูหลังนะเนี่ยรูสลัก เนี่ยมันจะเป็นรูสลักข้างหลังผมใช้หลังสุดเลย นะครับ ใช้สลักหลังสุดเลย มันมีรูหน้ากับรูหลัง นะครับ รูหน้ากับรูหลังสลัก แล้วก็ดึงแขนซ้ายแขนขวาเอา ครับแขนตัวโซ่ข้างเนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ผมแปลงใช้ของ MU 5000 นะครับ ใช้ของ MU 5000 ดีครับดี เพราะว่าดินมันไม่เข้าลองเอาไปดัดแปลง เทียบกับโซ่เก่าได้เลยนะครับของใครหักหรือว่ามีปัญหานี่ก็เอาความรู้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนกัน นะครับของใครหักหรือว่าเบี้ยวหรืออะไรนะครับ ไปซื้อเลยของ MU 5000 ที่เป็นตัวเกลียวใน ที่มันเป็นเกลียวมันอยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากครับ ดินไม่ค่อยเข้า แต่ก็ต้องดูแลรักษาเรื่อยๆนะครับดูแลรักษาเรื่อยๆ รถไถมันก็ต้องมีดึงมีเบี้ยวบ้างแหละนิดๆหน่อยๆเอียงนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไถเบาดีนะครับ ของใครไถตรงนะครับเอามาดูหน่อยครับถ่ายคลิปมาดูหน่อย ของผมก็จะประมาณนี้ครับ กรองท่อก็อยู่ฝั่งนี้หมดเลยเพราะว่าฝั่งขวาเราก็ ใช้มองนะครับใช้มอง ใครมีตัวแปลงขาเบาะนะครับ ส่งมาให้ดูหน่อยครับสั่งเพจไหนครับตัวแปลงขาเบาะแต่ง อยากจะเปลี่ยนอยู่ เห็นไหม ตัวฝั่ง เนี่ย มันจะเป็นตัวใหญ่แบบนี้ครับ เนี่ยเป็นตัวใหญ่แบบนี้เลย เป็นตัวใหญ่ เป็นตัวใหญ่ครับ ต้องดัดแปลงนิดนึง ผมก็สั่งมาจาก น่าจะเป็นอุดรนะโรงกลึงอยู่อุดรไปหาซื้อเองก็ได้ครับ หาซื้อเองก็ได้ ซื้อเองแถวบ้านก็มีนะครับ ก็มีอยู่ แถวตามร้านอะไหล่นะครับ ก็มีขายอยู่ นี่ครับ ไถแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นาใหญ่ๆ ต้นไม้ก็หายหมดแล้ว ชนออกหมดแล้ว แต่เสียอย่างเดียวนามันยังเล็กอยู่นะครับ จะเอาออกก็ น้าแกไม่ให้เอาออกนะ แต่ที่ดินมันก็เสมอแล้ว เสมอเรียบร้อย ถ้าออกนี่สวยงามเลย ไถยาวทีเดียวเลย จบ ถ้าเป็นนาผมเนี่ยผมทำยาวแล้วเนี่ย จบข่าวแล้ว ดินเสมอด้วย ไม่รู้นะ ความคิดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ นะครับ เพื่อนๆ ว่านายาวกับนาแบบเป็นแบบนี้ ถ้าดินมันเสมอแล้ว โอ้ คิดว่ายาวหรือสั้นนะครับ แบบไหนดีนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย ตั้งแต่ผมทำผานดันหน้าใหม่ รู้สึกแบบดันแบบยาวๆ แบบ อย่างนาเมื่อกี้ที่ผมดันอยู่ นาผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ข้ามถนนไปก็เจอนาผมแล้ว เนี่ย จากนี้ไปหาต้นไม้ฝั่งนู้นอะ ไม่หนืดเลยครับ รู้สึกสบายครับ ม้วน ม้วนดีมากเลย เริ่มเงาแล้วด้วย ผานนี่จะเริ่มเงาแล้วเห็นไหม ตั้งแต่พอทำดัดแปลงมา ผานก็เริ่มเงาแล้ว เงากว่าเดิม มันม้วนดินนะครับ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ ข้างบนผมไม่ได้ตัดอะไรเลยนะ ไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลย ข้างบน ใบบนอะ ไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรครับ เพียงแค่รองเหล็กเท่านิ้วก้อยอะ แค่นั้นเองครับ เชื่อมแล้วก็ยึดน็อตเหมือนเดิมเห็นไหม ดูทรงมัน เนี่ย มันจะเป็นทรงโค้งอะ มันจะเป็นทรงโค้ง ก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับ เนี่ย MU49 ทุกรุ่นนะครับ เห็นไหม จะเป็นโค้ง แล้วก็ตัวนี้เป็น เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวไว้เวลาดันเฉียง ดันข้าง ดันอะไรได้สบายครับ นะครับ ลองเอาไปทำตามดู หรือไม่โทรสอบถามผมได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย เจอกันคลิปต่อไปเด้อ หวานเจี๊ยบ ขอเวลานอนก่อนเด้อพี่น้อง